สวัสดีค่ะหวานหมูบายหมูหวานวันนี้นะคะหมูหวานมาอยู่ที่วังจุฑาเทพหมูหวานวันนี้จะมาพบกับเจ้าของบ้านค่ะโอ้โหเธอเป็นทั้งอดีตนางงามนักแสดงพิธีกรนักร้องอุ้ยคร่ำหวอดในวงการบันเทิงมานานมากนะคะแถมตอนนี้เนี่ยก็เป็นผู้บริหารสาวอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านดีกว่านะคะไปดูซิว่าเจ้าของบ้านเป็นใครแล้วเดี๋ยวเราจะคุยอะไรกันค่ะเข้าไปกันเลยค่ะ และก่อนที่จะเข้าไปพูดคุยกับแขกรับเชิญในบ้านนะคะหมูหวานว่าจะพามาชิมอาหารในช่วงหมูหวานชวนชิมก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ห้องอาหารฮ่องเต้โรงแรม Ambassador สุขุมวิท 11 นะคะอยู่กับคุณจันยาคำมีลักษณ์นะคะ F&B นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
F&B
Food and Beverage ครับ
ก็คือคุณจันยานี่ทำไมชื่อจันยาคะ
อ๋ออันนี้ท่านคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้แต่เกิดแล้วฮะแต่ชื่อจันยาฮะ
ท่านคุณพ่อคุณแม่นะคะ
<laughs>
ทำงานอยู่ที่นี่มานานหรือยังอะคะ
อ๋อก็นานหลายปีครับสำหรับที่ Ambassador ที่นี่นะฮะ
นานหลายปีนี่เรียกได้ว่าตั้งแต่ก่อตั้งโรงแรมเลยหรือเปล่าคะ
อืมไม่ถึงขนาดนั้นนะก็ประมาณ25ปี ครับผม
พูดถึง Ambassador เนี่ยโอ้โหแบบ มีชื่อเสียงมานานมากเลยนะ
ครับแต่ก่อนเป็นโรงแรมที่ยิ่งใหญ่มากย่านสุขุมวิทนี่ไม่มีใครเทียบได้เลยฮะ
ก็มีห้องอาหารดังๆอยู่หลายห้องด้วยกันนะคะอย่างเช่น
ครับผม ที่โรงแรมของเราเนี่ยจะมีภัตตาคารจีนประมาณ3ห้อง
อือฮึ
นะฮะจะมีฮ่องเต้ที่นี่มีแต้จิ๋วและมีแมนดารินจะเป็นภัตตาคารจีนทั้งนั้น
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ช่วงที่โด่งดังนะฮะก็มี20กว่า outlet นะฮะสำหรับที่นี่ 24ถึง26 outlet
อืม อืม อืมอืม
นะฮะ
ค่ะถ้าพูดถึงช่วงนี้เนี่ยโอ้โห ร้อนมากๆเลยนะคะหมูหวานเนี่ยเหงื่อซึมตลอดเวลาเลยก็เลยจะมาหาอาหารจีนที่คลายร้อนที่ห้องอาหารแห่งนี้มีไหมคะ
อ๋อสำหรับที่ภัตตาคารจีนฮ่องเต้ของเรานะฮะช่วงเดือนเมษายนซึ่งเป็นเดือนที่เป็นหน้าร้อนที่สุดของเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นต้นปีสำหรับคนไทยด้วยนะฮะเราก็เลยมีเมนูคลายร้อนซึ่งเราจะนำส่วนผสมของดอกไม้
ค่ะ อืม
create ในเป็นส่วนผสมของอาหารเรา
อืมอืมอืม
นะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะเตรียมไว้สำหรับ วันนี้4-5เมนู4-5 เมนู
ค่ะ แล้วก็เมนูนี้เนี่ยจะเตรียมตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงสิ้นเดือนหน้าเลยใช่ไหมคะได้ข่าว
ครับผม ใช่ครับที่นี่ฮะสำหรับที่ภัตตาคารจีนฮ่องเต้ที่นี่มาได้เลยครับ
อ่าฮะ เรียกได้ว่าเอากันให้หายร้อนกันไปเลยนะคะแล้วก็เชฟที่นี่ก็เป็นคนจีนแท้ๆด้วย
ครับผม <laughs> ฮะตำราจากจีนเลยฮะสูตรจากจีน
ต้นตำรับจากจีนเลย
ฮะจากฮ่องกงเลยฮะ
อืม
ฮะ
ชื่อเชฟอะไรนะคะ
เชฟเหล่าชีหว่องฮะ
อ๋อ ที่เมื่อกี้มาปรุงเมนูแซลมอนทองคำ
เชฟกอง ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะคะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาไล่เมนูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าแนะนำสำหรับ
ได้ครับ
คลายร้อนบ้าง
ครับผมเริ่มจาก
เริ่มจากซุปดีกว่า
ไล่เป็นคอร์สเลยฮะเริ่มจากซุปตัวนี้นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
อันนี้จะเป็นซุปทะเลดอกเบญจมาศ
อืม
ก็จะช่วยในการคลายร้อนจะมีเต้าหู้มีหลายอย่าง
อือฮึ อืม
นะฮะในตัวซุปเอง
ค่ะ
นะฮะ ในตัวซุปตัวนี้นะฮะก็จะทำเป็นซุปสไตล์จีน
ค่ะ ค่ะ
นะสไตล์จีนแล้วก็จะมีในส่วนผสมของอาหารทะเล
อือฮึ
นะฮะจะทำเป็นคล้ายๆแบบซุปข้น
อือฮึ
นะฮะมีเต้าหู้นะฮะแล้วก็จะมีเห็ดมีหลายตัวซึ่งเป็นสรรพคุณในการ
อืม
บำรุงร่างกายทั้งนั้นเลย
อืมอืมอืม
นะฮะในเมนูนี้
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเสฉวนนะคะก็เป็นสไตล์แบบว่าซุปข้นมีความเหนียวๆของแป้ง
ครับผม นิดๆครับนิดๆนะฮะไม่ถึงกับเป็นเหนียวมากคล้ายๆไม่เหนียวมากเหมือนกับหูฉลามหรือ
ลงไป ในซุป อะฮะ อะฮะ
กระเพาะปลาพวกนั้น
อืมๆ
ครับผม
รับประทานแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นดีนะคะ
ใช่ครับให้ความเย็นจากภายใน
อืมค่ะ
นะฮะจะไม่ร้อน
อืมๆ
นะฮะ
ค่ะจากนั้นก็เป็นเมนู
ครับก็ไปไล่จากข้าวผัดเลยไหมฮะ
กุ้งเอาข้าวผัดเลยเหรอคะ
ครับอันนี้จะเป็นข้าวผัดกุ้งใส่ดอกกุหลาบ
อืม
นะฮะตัวนี้จะเป็นข้าวผัดกุ้งใส่ดอกกุหลาบ
ค่ะ ค่ะ
คุณสรรพคุณของดอกไม้เนี่ยก็คือจะ
อือฮึ
ต่อต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมฮะแล้วก็
ค่ะ
บำรุงหัวใจ
อืม
ชะลอความชรา
ชะลอความชรา
<laughs> นะฮะใครที่รู้สึกว่าอายุเริ่มเยอะนะฮะต้องทานดอกไม้ของเมืองไทยเยอะๆ
จะทันไหมเนี่ย <laughs> อืมหมูหวานคงจะทานจนหมดไร่เลยอะถึงจะชะลอได้นะคะไม่รู้ได้หรือเปล่าด้วย
นะจะชะลอได้ <laughs> นะฮะ แล้วจะช่วยเพิ่มในความจำจะไม่ให้ความจำเสื่อม
อ๋ออันนี้สำคัญที่สุดนะคะ
นะฮะตัวนี้ ครับผม
สมมุติว่าเรื่องชรานี่ไม่สำคัญเท่ากับความจำไม่ดีนะ
ความจำนะฮะความจำต้องดีนะ
อานะ ก็อันนี้หมายถึงว่าเราจะใช้กลีบกุหลาบเนี่ยผัดลงไปในข้าวหรือว่าไงคะ
<laughs> ก็จะโรยเข้ามาส่วนหนึ่งก็คือจะผัดเข้าไปด้วยและส่วนหนึ่งก็จะใช้ในการตกแต่ง
อือฮึ อืม
ครับก็สามารถทานได้ทั้งหมดของที่อยู่ในจานทานได้ทั้งหมดเลย
ค่ะซึ่ง
ครับ
เราสามารถที่จะสั่งเป็น กุหลาบก็ได้เป็นเบญจมาศก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับสามารถสั่งได้ครับ
อืมๆแล้วเมนูถัดมาเนี่ยก็เป็นแซลมอน
ฮะตัวนี้จะเป็นเมนูหลักแล้วตัวนี้จะเป็นแซลมอนทองคำ
อืม
นะฮะแซลมอนทองคำก็จะเห็นว่าเป็นเนื้อปลาแซลมอนของเราซึ่งผ่านการ grill มาแล้ว
อือฮึ
นะฮะก็จะราดด้วยซอสฮ่องเต้
อืม
นะฮะก็แล้วก็จะมีโรยรอบๆด้วยตัวของกังป่วย
อื
นะฮะแล้วก็มีแผ่นทองคำอยู่ด้วย
ม อืมๆ
นะซึ่งกังป่วยเองก็จะเป็น บำรุงเลือดบำรุงร่างกาย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตัวของทองคำเนี่ยจะทำให้เย็นสรรพคุณของทองคำก็คือทำให้ร่างกายเย็น
อ
นะฮะแล้วก็ช่วยในความจำเหมือนกัน
ืม อืมๆ
นะฮะ
อ๋อทาน2จานนี้ไปปุ๊บความจำเนี่ยดีมากเลยนะ
<laughs>
อา แล้วก็อีกจานหนึ่งเป็นกุ้งใช่ไหมคะ
ครับผม อันนี้เป็นกุ้งนึ่งกระเทียมดอกเบญจมาศครับ
ค่ะ
นะฮะก็กุ้งนึ่งกระเทียมเนี่ยคือก็สไตล์จีนนะฮะก็กระเทียมเนี่ยก็จะช่วยลดไขมันในเส้นเลือดอยู่แล้ว
อือฮึ อืม
นะฮะซึ่งดอกเบญจมาศเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าดอกไม้ก็คือจะลดอนุมูลอิสระช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นะฮะตัวนี้ก็จะทำให้ร่างกายสดชื่น
อืม
ครับผม
ค่ะซึ่งดอกเบญจมาศเนี่ยมันจะมีอยู่หลายสีมากแต่ว่าสีที่เอามาปรุงอาหารได้ดีเนี่ย
ฮะ เราจะเน้นเป็นสีขาว
สีขาวเพราะอะไรอะคะ
ครับผม เพราะตัวนี้มันจะอย่างน้อยมันจะดูสดใสดูสดชื่นมากกว่า
รับประทานแล้วก็รู้สึกสบายใจ
ใช่ครับ
อา
จะได้ ขาวสดใสเหมือนดอกเบญจมาศด้วยครับ
อืมนะคะเสร็จแล้วอย่าลืมตบท้ายด้วยเมนูหวานใช่ไหมคะ
<chuckles> ฮะของหวานตัวนี้นะฮะก็จะเป็นมะละกอตุ๋นเห็ดหูหนูขาวครับ
อามะละกอตุ๋นเห็ดหูหนูขาวนะคะ
ครับผม
ซึ่ง มีสรรพคุณยังไงบ้างคนที่ทานจานนี้เข้าไป
ตัวนี้นะฮะเห็ดหูหนูขาวเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายมีความเย็น
อือฮึ
นะฮะตัวมะละกอก็จะช่วยในการขับถ่าย
อืม
ซึ่งช่วงนี้เป็นหน้าร้อนถูกไหมฮะถ้าทานอาหารไม่ดีอะไรเงี้ยในภายในร่างกายมันก็จะไม่ค่อยดี
ค่ะ อือฮึ
ถ้าทานมะละกอลงไปจะทำให้เย็นแล้วก็ช่วยในการขับถ่ายได้ดี
อืม
นะฮะจะลดความร้อนในร่างกาย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งนอกจากบนโต๊ะนี้อะก็ยังมีเมนูอีกมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมี
ที่เราไม่สามารถที่จะบรรยายได้หมดนะคะ
มากกว่า10 เมนูครับ <chuckles> ครับผม
ถ้าจัดมาเต็มนี่ก็คงนั่นแหละคุยกัน3วัน3คืนเลยทีเดียว
ทานกันทั้งวันเลยครับ <chuckles> ครับ
นะคะ <chuckles> ทานกันทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไรคะ
เมนูที่เริ่มต้นเราอยู่ที่180บาทนะฮะก็จะเป็นข้าวผัดดอกกุหลาบก็180บาทนะฮะซุปก็180บาท
อือฮึ ค่ะ อืม
นะฮะในตัวของกุ้งนึ่งกระเทียมก็200
อืม
นะฮะตัวแซลมอนทองคำก็280บาท
อืมๆ
นะครับ
ค่ะนอกจากเมนูคลายร้อนแล้วเนี่ยยังมีเมนูปกติของทางห้องอาหาร
ใช่ครับ
ฮ่องเต้แห่งนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือภัตตาคารจีนของเราที่นี่นะฮะเราจะขายทั้งอาหารจีน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์ติ่มซำ
อะฮะ
นะฮะติ่มซำเราก็จะมีทั้งมื้อกลางวันและมื้อเย็น
อืม
นะฮะถ้ารวมถึงถ้าไม่ชอบอาหารจีนหรือ ติ่มซำนะฮะเราจะมีเมนู à la carte เป็นอาหารจีน
อือฮึ
à la carte ด้วยก็สามารถสั่งได้ตามที่คุณอยากทาน
อืม อืมค่ะ
นะฮะและเมนูก็ไม่แพง
ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งหมูหวานเนี่ยชอบห้องอาหารที่นี่มากนะคะ
ครับผม
ก็แอบเป็นแฟนคลับติ่มซำของที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยววันนี้ให้ชิมเลยฮะ <chuckles>
ก็แวะมาชิมอยู่บ่อยๆแต่หลังๆเนี่ยก็แวะไปที่อื่นบ่อยก็เลยไม่ค่อยได้มาซึ่งวันนี้ก็ถือโอกาสได้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฮะ ครับผม
ก็ต้องรบกวนด้วยนะคะวันนี้ต้องจัดเต็มหน่อย
นะฮะ วันนี้ถ้าทานไม่ครบทุกคอร์สห้ามคุณหมูหวานกลับนะฮะ
<laughs> โอเคขนาดนั้นเลยเหรอคะถ้างั้นต้องไปเช็คอินก่อนนะคะเปิดห้อง
<chuckles>
<laughs> เอาละค่ะถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาชิมอาหารที่ห้องอาหารฮ่องเต้เนี่ย
ครับผม ครับ
เปิดทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ทุกวันครับผม
แบ่งช่วงเวลายังไงบ้างอะคะ
มื้อกลางวันเราเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 2 โมงนะฮะแล้วก็มื้อค่ำหรือมื้อเย็นเนี่ยเราเปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครึ่ง
อือฮึ
นะฮะมาได้ทุกวันนะฮะที่
ค่ะ
โรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิท ซอย 11 นะฮะถนนสุขุมวิท
11 นะคะ ค่ะโทรศัพท์ล่ะคะ
022540444 หรือ 022550444 นะฮะต่อ 1562
อือฮึ ไม่ทราบว่าจะฟังทันกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราขึ้นตัววิ่งให้ข้างล่างแล้วกันนะคะ
<laughs> ได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เนี่ยหมูหวานขอบคุณคุณจันยามากๆนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ขอให้หายร้อนนะคะ
ครับด้วยกันครับขอให้สดชื่นปีใหม่
สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะคะ <laughs> ค่ะเอาละค่ะช่วงต่อไปนะคะไปพบกับแขกรับเชิญของหมูหวานในช่วงหมูหวานชวนคุยได้เลยค่ะ
ครับขอให้สดชื่นปีใหม่ด้วยนะ ครับผม
หมูหวานชวนคุยวันนี้นะคะมาอยู่ที่บ้านของคุณเบกกี้รมิดารัสเซลมณีเสถียรสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ มันจะยาวไปไหนใช่ไหมคะพี่
ทำไมถึงยาวอย่างนี้คะ
คืออย่างนี้ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยชื่อในวงการเนี่ยริสาหงส์หิรัญตั้งตั้งแต่ตอนเป็นนางงาม
อือฮึ
เสร็จแล้วพอมาทำงานปกติชีวิตปกติเนี่ยชื่อทางการน่ะชื่อรามิดา
อืม อืม
นามสกุลเดิมรัสเซล พอแต่งงานเลยเติมมณีเสถียรชีวิตเลยยาวมาก
อ
ตอนนี้จืริง
ม
ๆ มีพอเรามาทำแบรนด์มีหมอดูบอกว่าพี่ทำไมไม่ตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นเบกกี้รัสเซลไปเลย
อือฮึ
มันแข็งแรงดีนะมัน strong ชื่อนี้ดี
อ่าฮะ
เราก็ยังไม่กล้าเกรงใจสามีค่ะเดี๋ยวจะกลายเป็นตัดนามสกุลเขาออกอีกก็เลยยังนิ่ง
อืม
ๆ ไว้อยู่
อืมก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย ชื่อจริงนามสกุลจริงในทางบัตรประชาชน
บัตรประชาชนก็คือรามิดา แล้วก็ชื่อกลางรัสเซลนามสกุลมณีเสถียร
อืมเท้าความไปตั้งแต่ตอนที่เราเข้าวงการมาเนี่ยเข้ามาจาก
ค่ะ ค่ะ
เวทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆ เริ่มแรกเลยที่ไม่มีใครรู้ก็คือ เริ่มจากการเป็นนางแบบก่อน ตอนเป็นนางแบบเนี่ยสมัยก่อนก็เป็นนางแบบอยู่ในโมเดลลิ่งที่ชื่อ
อือฮึ
MTI ซึ่งตอนนี้เขาเป็นสถาบันแต่งหน้านะคะ
อืมใช่
MTI สมัยก่อนเขามีโมเดลลิ่งด้วยและเป็นเจ้าแรก ๆก็เริ่มจากตรงนั้น
ค่ะ
เสร็จแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็จับพลัดจับผลูอีท่าไหนไม่รู้ไปเป็น1ใน10สาวแพรว
อืม
ของนิตยสารแพรวเมื่อปี 29 นะคะ
อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำงานอยู่ในแวดวงนางแบบเดินแบบนู่นนี่นั่น จนกระทั่งได้มีโอกาสไปที่ช่อง 3 แล้วก็ทางช่อง 3เขาก็บอกว่าเนี่ยเขากำลังมีรายการโทรทัศน์อยากให้ทำแต่ว่า แวะไปประกวดนางงามก่อนได้ไหม คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะต้องเป็น step
มีการแวะด้วย <chuckles>
มันจะต้องเป็น step เพราะว่าอยู่ๆคนจะมาจากไหนไม่รู้แล้วก็มาเป็นดาราเป็นนักแสดงเลยเนี่ย
อืม
อาจจะเหมือนกับไม่มีเครดิต
ไม่มีโปรไฟล์
ไม่มีโปรไฟล์เขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยพอดีจะประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ลองไปดูเล่นๆขำๆได้ไม่ได้ไม่ซีเรียสเราก็เลยบอกโอเคงั้นก็ขำๆปรากฏว่าได้รองอันดับหนึ่งเมื่อปี 31
อ่า อือฮึ อือหือ
เสร็จพอลงจากเวทีมาก็ได้เป็นพิธีกรสมใจนึก
อืมเส้นทางนี้มันช่างยากเย็นนะ
มันเลยต้องมี มันต้องมี step นั่นนู่นอะไรเงี้ยแต่ก็ดีนะคะมันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาสทดลองทำนู่นนี่หลายอย่าง
<laughs>
ทั้งเล่นละครเดินแบบพิธีกร
อือฮึ เรียกได้ว่าเกือบครบ ครบเลยละมั้งไม่ใช่เกือบครบ
ครบ หนังละครเพลงเดินแบบ
อ่
ก็ค่อนข้างเคยเป็นดีเจ
อ่ากำลังจะพูดทีเดียว
<laughs> เคยเป็นดีเจค่ะสมัยก่อนจัด 103.5 นะคะซึ่งจริงๆทุกวันนี้
อืม
103.5 เองก็ยังเป็นคลื่นที่มีชื่อเสียงอยู่นะคะแต่ว่า
อืม
103.5 ในยุคของเราตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ ยังไม่ค่อยมีเซเลบมาจัดรายการวิทยุนะคะก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆไม่มีเซเลบ
อืม มีแต่นางงามไม่มีเซเลบ <laughs> แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถามจริงๆเนี่ยเรียนมาทางด้านไหน
เรียนนี่จบ บริหารธุรกิจจาก ABAC นะคะแล้วก็ต่อปริญญาโทด้านนิเทศศาสตร์ก็จริงๆก็เรียนมาค่อนข้างเปิดกว้างพร้อมรับได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ <chuckles>
นะคะแล้วปริญญาตรีที่บริหารธุรกิจเนี่ยเราก็จะเน้นเอกการโรงแรมเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยรับละครเยอะเพราะฉะนั้นถ้าไปเรียนอันไหนที่การบ้านเยอะ
อือฮึ อืม
เราเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง manage ว่าปริญญาต้องได้ตามคำสั่งแม่แต่งานที่เราทำเราก็ต้อง manage ของเราไปให้ได้เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกเอกการโรงแรมซึ่งการบ้านน้อย
อืม
แล้วก็ไปเลือกโทที่เป็นด้านการตลาดก็เรียนหนักแค่ไม่กี่เล่มนะคะมันก็เลยทำให้เราจบได้ตามเวลา
อือฮึ
manage เวลาได้
อือฮึ
ทำงานในวงการบันเทิงได้ก็สมประโยชน์ทุกอย่างครบถ้วน
อืม
แล้วก็พอเรียนจบ จริงๆเรียนจบเมื่อปี35แต่
อือฮึ
ไปเรียนโทเมื่อปี42ก็คือเว้นไปอีก7ปี
ค่ะ
ค่อยไปเรียนโทแล้ววันที่ตัดสินใจไปเรียนโทก็แม่อีกอะ
อะฮะ
เมื่อไหร่แกจะเรียนโทน้องแกจบโทแล้วนะคือตอนแรกแม่จะส่งไปอเมริกาแล้ว
อะฮะ
เราเป็นคน homesick
อือฮึ
ไปเมืองนอกนานไม่ได้ไป3วันก็ร้องอยากกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยนะคะแล้วแม่จะให้ไปเรียนเลยโอ้ไม่ไหวก็เลยไม่ได้ไปเรียนโทตอนนั้นก็เลยไปตั้งกฎกับแม่เองบอกว่าจะไปสอบที่เดียวคือจุฬาติดก็เรียนไม่ติดก็ไม่เรียนนะแม่จบ
อะฮะ อา อือฮึ อืม อืม
หนังสือก็ไม่อ่านอะไรก็ไม่นั่นแต่ปรากฏว่าการเรียนปริญญาโทมันก็อาจจะใช้เรื่องประสบการณ์ก็โชคดีที่เราพอจะมีประสบการณ์ในวงการบันเทิงเลยไปเลือกคณะนิเทศศาสตร์แล้วมันติดพี่
<chuckles> อา
เลยต้องเรียน
น่ะ
แต่ก็ดีได้เพื่อนเพียบเลยรุ่นเดียวกันมีตอนนี้เป็น
อะฮะ
Marketing Director อยู่ GTH อีกคนนึงเป็นครูแบบใหญ่โตอยู่ RS อีกคนอยู่
อือฮึ
True แล้วก็มีพี่บุญยอดสุขถิ่นไทย
อืม
ซึ่งเรียนอยู่ในคลาสเดียวกันรุ่นเดียวกันก็กลายเป็นได้เพื่อนใหม่อีกเป็น10คนเลยมันก็เป็นเพื่อนที่คบกันมาจนถึงบัดเนี้ย10
รุ่นเดียวกัน อือฮึ
ปี42อะพี่
อืม
14 ปีละ
อืม
ก็กลายเป็นเพื่อนที่ยังคบกวนสนิทกินข้าวเจอกันชวนกันเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยเปื่อย
<chuckles>
ก็ดีสนุกสนานได้เพื่อนเพิ่ม
อืมแล้วเมื่อไหร่จะเรียนต่อปริญญาเอก
นี่ไงก็มีหลายคนถามแล้วแม่บอกว่าอย่าเรียนนะ
<laughs> ว้าย
เดี๋ยวเป็นด็อกเตอร์แล้วพูดกันไม่รู้เรื่องคราวนี้แม่กลายเป็นห้ามเพราะจริงๆต้องบอกว่าใช่ค่ะตอนเด็กๆเนี่ยพี่เคยมีหนังสือสุขศึกษา
คราวนี้ คราวนี้แม่ห้ามถึงเวลาที่จะลงมือกระทำ อือฮึ
แล้วมันแต่งโดยด็อกเตอร์บุญสมมาติน
ค่ะ
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโหนี่มันเท่เหลือเกินแล้วก็เคยบอกพ่อว่าโตขึ้นอยากเป็นด็อกเตอร์
โอ้โฮ
เนี่ยอยากเป็นเหมือนด็อกเตอร์บุญสมมาติน
<chuckles>
ซึ่งเขียนหนังสือสุขศึกษาตอนเด็กอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอันนี้มันคือแอบเป็นความอันนั้นลึกๆแต่พอเหตุการณ์ผ่านไปเจอนู่นนี่มันก็มีการเบี่ยงเบน
อืมอืมๆ อืม
career ของตัวเองไปบ้างมันก็เลยอาจจะไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของการเป็นหรือไม่เป็นด็อกเตอร์
อืมแล้วทีนี้จากเส้นทางของ อยู่ในวงการบันเทิงใช่ไหมคะก้าวมาเป็นผู้บริหาร
ค่ะ
ได้ยังไงคะ
ต้องบอกว่าโดยพื้นเนี่ยเป็นคนชอบเป็นคนค้าขายชอบขายของเป็นแม่ค้าตั้งแต่เด็กๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันหนึ่งที่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนั้นเป็นเครื่องสำอาง PS ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น BSC Cosmetology เนี่ย ตอนไปเป็นพรีเซนเตอร์ของเครื่องสำอาง PS เนี่ยก็ต้องตะเวนไปขายของเป็นเพื่อนเขาทุกจังหวัด
อืม
นะคะเหมือน brand ambassador สมัยนี้แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะทำงานไม่เหมือนกับสมัยนี้ที่showbiz มันแข็งแรง
อือฮึ
สมัยนั้นเนี่ยเราไปทั่วราชอาณาจักรกับเขาแป้งตัวเดียวเนี่ยพูดซ้ำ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 หาจุดขายไปพูดได้ทั่วประเทศ
อืม
พูดบ่อยๆจนกระทั่งทั้งผู้บริหารเองเจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็ มาชวนว่ามาทำงานไหมตั้งแต่สมัยยังอยู่
อืม
ABAC ก็เลยกลายเป็นคนที่ทำงานอยู่กับบริษัท ICC เนี่ยตั้งแต่ปี 1991 นะคะก็นานมากก็เป็นที่ปรึกษาช่วยเขาคิดทำไอ้พวกงานแบบอีเวนต์เล็กๆง่ายๆส่งเสริมการขายก็ขำๆก็ช่วยเขาทำแบบนั้นไปจนกระทั่งเรียนจบจนกระทั่งไปทำนู่นนี่นั่นเมื่อประมาณ12ปีที่แล้วคุณบุญเกียรติแกก็ถามว่าเมื่อไหร่จะหยุดฟรีแลนซ์
อืม อืม อืม
เมื่อไหร่จะอยู่กับที่ เราก็บอกว่า ได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนี่ยเพิ่งมีคนชวน <laughs> พอแกชวนให้อยู่นิ่งปุ๊บเราก็เลยบอกโอเคเรารู้ว่ามันก็เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญเหมือนกันเพราะว่าจากคนไปเดินพูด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 แล้วรับเงิน
อืม
ไปทำงานแป๊บเดียวรับเงินสดตลอดแต่การมาเป็นพนักงานประจำมันคือทำวันนี้
อืม
อีก30วันค่อยรับเงินนะ
อืม
มันโอ้โหช่วงแรกๆนี่ยอมรับเลยพี่ว่ามันต้องต่อสู้กับความเคยชินของตัวเองหนักมากอะแต่สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้บัดนาว
อืม
12-13 ปีแล้ว
อืม
ที่ทำงานประจำแล้วก็ค่อยๆค่อยๆ step up ในองค์กรของตัวเอง
อืมเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยงานที่เรารับผิดชอบก็คือเต็มๆเลย
เต็มๆเลยค่ะตอนนี้ก็เป็นกรรมการ
กับบริษัท แล้วก็มีแบรนด์ใหม่
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นกรรมการบริหารของ ICC แล้วก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายที่ดูแลบูติกสตรีกับเครื่องหนัง
นอกจากที่จะเป็นผู้บริหารที่เก่งมากนะ แล้วก็ create งานได้เยอะแยะเลย
ค่ะ
ก็ในเรื่องของอาหารการกินเราก็ต้องดูแล
อาหารการกินใช่ค่ะ
สวยมาจากข้างในเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็ตอนนี้เนี่ยก็พยายามไปหาสารพัดสูตรที่มันเหมือนกับว่าเอ้ยกินแล้วมันจะทำให้เราสุขภาพดีนะ
อือฮึ
ช่วงหนึ่งที่ผ่านมาเราก็อ้วนกว่านี้เยอะตอนนี้กำลังพยายามลดแต่มันยังลงไปไม่
ตอนนั้นที่พีคสุดเท่าไหร่
พีคสุดเนี่ยเอาตอนวันที่คลอดลูกเนี่ยก่อนคลอดเนี่ย103 Century Break เลยนะพี่103โล Century Break แบบโอ้แม่เจ้าฉันจะชั่งอีกนิดเดียวจะไม่พอจะแล้วอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยพอคลอดลูกเสร็จลดมารวมลูกด้วยนะคะลดไปได้แค่14โลแล้วก็คีปอยู่อีกน้ำหนักนั้นนานมากเอายังไงก็เอาไม่ลง จนกระทั่งไปสถาบันความงามอันนึงก็มานวดนู่นนี่นั่นลงจริงแต่พอหยุดทำมันก็เด้งกลับ พอตอนหลังตอนนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นมาเลือกวิธีการทานลงไป11โล นะคะแต่ว่า BMI ยังไม่อยู่ในค่ามาตรฐานยังอยู่ในค่าที่สูงเกินไปแต่ไม่ได้สูงมากเหมือนเก่าละสูงแบบใกล้ normal ตอนนี้ถ้าได้อีก5โลมันจะมาอยู่ใน normal ซึ่งความใฝ่ฝันตอนนี้ขอแค่ BMI มาตรฐานไม่ได้มาต้องการกลับไปเป็นนางแบบแต่อย่างใดนะคะก็กำลังพยายามทำอยู่ซึ่งมันก็จะมีสารพัดเทคนิคเลือกทานไม่ทานของทอดเยอะ มื้อเย็นทานก่อน5โมงอะไรเงี้ยนะคะให้เวลามันมีเวลาเผาผลาญแล้วก็ดีท็อกซ์ด้วยตัวเองง่ายๆด้วยการทานแอปเปิลอาทิตย์ละ3วันแอปเปิลอย่างเดียว
ค่ะทั้งวัน
ทั้งวันใช่ค่ะ
แอปเปิลเขียวหรือแดง
แอปเปิลเขียว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคงต้องให้บอกสักสูตรสองสูตรแล้วล่ะ
ค่ะ
นะ
ได้เลย
อย่างวันนี้เนี่ย หมูหวานมาทั้งทีจะต้องได้สูตรอาหารจากคุณเบกกี้แน่นอน
วันนี้อาจจะไม่ได้ขอเป็นอาหารนะคะช่วงนี้มันร้อนค่ะต้องขอเอาอะไรเย็นๆมาดับความร้อนนิดนึงก็อาจจะมีในเรื่องของสมูทตี้เพราะตัวสมูทตี้เองเนี่ยบางทีมันทานแทนอาหารได้เหมือนกัน
<laughs> อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
แต่เราอย่าไปเติมน้ำตาลอะไรเยอะเพราะเราไม่ควรจะอิ่มเพราะน้ำตาลแต่ถ้าเราอิ่มเพราะสารอาหารที่เราใส่เข้าไปจะเป็นสับปะรดเป็นแอปเปิลอะไรเงี้ยหรือแม้แต่โยเกิร์ตมันก็ช่วยทำให้อยู่ท้องแล้วก็ไม่อ้วนแล้วก็ยังได้ antioxidant ได้วิตามินซีที่มันมากับในผลไม้และเป็นผลไม้จริง
อือฮึ
นะคะมันก็ช่วยให้เกิดประโยชน์กับร่างกายและทำง่ายดูดี
อ่าฮะเพราะว่าอากาศมันร้อนไม่ต้องออกไปไหนนะ
ค่ะ ร้อน ไม่ต้องออก
อยู่ในบ้านแล้วก็ทำดับร้อนกันเอง
เอาน้ำแข็งมาปั่นเล่น <laughs> ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างนี้นะคะถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะหมูหวานว่าเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญไปพบกับช่วงหมูหวานชวนคุกได้เลยค่ะ
สูตรอันแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นน้ำสับปะรดนะคะแล้วก็แอปเปิลสีเขียวค่ะซึ่งสับปะรดเองเนี่ยนะคะจริงๆก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะช่วยย่อยอาหารแล้วก็เติมแบบพวกมี antioxidant อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะใส่ไปประมาณ200กรัมนะคะใส่เข้าไปในนี้เลยอาจจะปกติไม่ค่อยได้เห็นเวลาใครเขาทำสมูทตี้ใส่ก็คือการเติมใบโหระพาเข้าไปนะคะก็ใส่เข้าไป 6-7 ใบอะค่ะ สูตรนี้นะคะเราง่ายมากค่ะใส่ทุกอย่างเข้าไปค่ะ แล้วก็ปั่นค่ะ แล้วน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยอาจจะแพงนิดนึงนะคะถ้วยนี้ค่ะกว่าจะได้มา2ช้อนเนี่ยนะคะใช้มะนาว2ลูกลูกละตั้ง7บาทนะเนี่ยสมูทตี้แก้วนี้ไฮโซมากมะนาว14บาทแล้ว ฝานะคะ แล้วก็เมื่อเติมน้ำแข็งเข้าไปเนี่ยนะคะเราก็ปั่นต่ออีกแล้วก็ใส่เกลือไปสักนิดนึงค่ะประมาณ1/4ช้อนชานะคะก็นิดหน่อย
เทรง
เรียบร้อยช็อกโกแลตอาจจะแลดูแบบว่าเละเทะไปบ้างพยายามช่วยคนให้มัน
อ๋อ
ละลายเร็วค่ะ
ใช้บ่อยไหมคะหม้อเนี้ย
ก็น่ารักดีนะอันนี้ก็เอาคะแนนแรกนะพี่เห็นไหมโอ้ยคนเราต้องเอาคะแนนแรกอย่ามาใช้เงินหมด
อ๋อเหรอ อ๋อนี่บ้านหลังนี้ก็ใช้คะแนนแรกเหรอคะ
เอาใช้คะแนน <laughs> เอาคะแนนแรกค่ะสมัยนี้โอเค
<laughs> ว่าไปแล้วนะ อ่านะก็หมายถึงว่าตอนนี้น้ำแอปเปิลของเราก็เสร็จแล้วเบอร์รี่ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ซึ่ง จริงๆแล้วมันดูเหมือนจะง่ายๆแต่ว่าถ้ามีเรื่องเล่านะ
ค่ะ
เกร็ดความรู้
ใช่
มันก็ชวนทำให้อยากจะนึก
ใช่ค่ะและจริงๆมันเป็นเรื่องง่ายๆที่สมัยนี้อย่ามาทำอะไรยากไอ้ประเภทต้องเตรียมสูตรอู้เต็มไปหมด
ขึ้นมาทำ อืม
ครัวก็ร้อนขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าคิดว่าคนคงไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้าครัวทุกคนถึงพึ่งถุงพลาสติกพึ่ง
อืมอืม
frozen พึ่งอะไรสารพัด
อืม
นะคะไมโครเวฟกันหมดเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆที่เราทำได้ปั่นปุ๊บทานเลย
อืม
คุณสมบัติของวิตามินอะไรต่างๆที่อยู่ในผลไม้ยังอยู่ครบนะคะก็สามารถที่จะทำปุ๊บทานปุ๊บได้เลยแล้วดูดีเพื่อนฝูงมาบ้านปั่นเปิ่นอันนี้มาดูมีไฮไลท์นะคะอันนี้ก็เป็นสูตรแนะนำง่ายๆที่เชื่อว่าคนดูไปแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้สติในการจดจำอะไรมากมายนะคะก็สามารถทำได้และส่วนของ
อืม อืม
Apple เนี่ยบางสูตรเนี่ยนะคะเขาก็ให้เติมน้ำผึ้ง
อืม
นะคะการเติมน้ำผึ้งมันก็จะเพิ่มความหวานซึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าทานน้ำตาลเพิ่มได้ก็เติมไปแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าอุ๊ยไม่อยากได้อะไรหวานเพิ่มแล้วก็ไม่ต้องใส่เพราะมันก็เปรี้ยวอร่อยดีเหมือนกันไม่เชื่อพี่ต้องลอง
อือฮึ อืม ค่ะ
กล้าเป็นหนูทดลองหนูไหมคะ
กล้าตลอดแล้วค่ะกล้ามาหลายบ้านแล้วค่ะแต่ว่าก็เตรียมยาแก้ท้องเสียไว้ด้วย
โอเคงั้นลอง ได้รับรองอันนี้ยังไงก็ไม่เสียเพราะทุกอย่างสะอาดมาก
<laughs> แล้วก็ช็อกโกแลตฟองดูเนี่ยเราก็สามารถ
จิ้มเลยเนี่ยพี่แค่นี้จิ้มจิ้ม
ที่จะเลือกอะไรมาจิ้มก็ได้
ใช่ค่ะ
อือฮึ
จะเป็นไอศครีมจะเป็นอันนี้บางคนใช้คุกกี้จะอะไรก็แล้วแต่ค่ะบิสกิตแล้วแต่เล่น
อืมอืม มัส มัสเมลโล่
มัชเมลโล่ก็ได้
อันนี้ฮิตมากเลย
คิดมากเลยทำได้เลย
นะคะ ถ้าใครที่มีคุณหนูคุณน้องอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ทำเมนูนี้
ใช่ค่ะ และจะบอกว่าถ้าไอ้ถ้วยนี้ไม่มีเนี่ยนะคะจริงๆเอาช็อกโกแลตเนี่ย ใส่ถ้วยชามอะไรปกติก็ได้แล้วก็เอาไปหล่อน้ำร้อนน้ำเดือดนะคะแล้วก็คนๆมันก็จะกลายเป็นช็อกโกแลตเหลวก็ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อลังการก็ได้ก็ทำได้ไม้ก็ไม้จิ้มฟันก็ได้ส้อมก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม อืมอืม <laughs> นะคะเพื่อที่เดี๋ยวน้ำสมูทตี้เนี่ยจะละลายเดี๋ยวพี่หมูหวานจะไม่ได้ชิมนะคะ
ชิมเลยค่ะพี่
มีสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรบ้างไหมคะ
ก็อยากจะฝากนะคะให้คุณผู้ชมนะคะก็ใช้ความสุขในการอยู่บ้านเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่ง่ายอย่ายุ่งยากมากถ้าอะไรยุ่งยากมากซื้อเขาค่ะ <laughs> นะคะก็อยากจะให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็ให้ทุกคนมีความสวยงามมาจากข้างในอย่าพยายามฉีดสารพิษเข้าไปในร่างกายเพราะว่ามลภาวะที่เราต้องไปเจอข้างนอกก็มากพออยู่แล้ว
อืม
มลภาวะทางอารมณ์ที่เราต้องไปปะทะเวลาที่เราทำมาหากินทำงานปกติ มันก็มากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่บ้านขอให้เป็นเวลาคุณภาพ แล้วก็
อืม
ไร้ซึ่งมลภาวะค่ะ
อืมนะคะแล้วไม่ขายของหน่อยเหรอคะ
อ๋อ ก็ของก็ขายตามปกตินะคะ ก็ฝากแบรนด์ของ Becky Russell นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆ ในเครือของ Be Fast Society เอาไว้ด้วยนะคะ ก็แวะไปที่เว็บไซต์ได้ค่ะ www.befastsociety.com นะคะ ก็จะมีสารพัดนะคะของที่เกี่ยวข้องกับชีวิตที่ดิฉันดูแลอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลย ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
เอาละค่ะวันนี้พี่หมูหวานขอบคุณคุณเบกกี้มากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สัปดาห์หน้านะคะหมูหวานจะพาไปพูดไปคุยกับใครจะพาใครไปเข้าครัวจะไปชิมอะไรนะคะอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ